สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว เสียงสระคือ เสียงที่เปล่งออกมาโดยตรงจากปอด ไม่ถูกอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง กักไว้ภายในช่องปาก เสียงสระในภาษาไทยมี 21 รูป 32 เสียง แบ่งเป็นเสียงสระเสียงสั้น และสระเสียงยาว ออะอะ ออาอา ออิอิ ออีอี ออึอึ ออืออือ ออุอุ ออูอู อออ ออออ อเอะเอะ อเอเอ อเอะเอะ อเออเออ อเอียเอีย อเอียเอีย อแอะแอะ อแอแอ อเอือเอือ อเอือเอือ ออัวอัว ออัวอัว อโอะโอะ อโอโอ รึ รือ ลึ ลือ ออำอำ อไอไอ อไอไอ อเอาเอา นักเรียนลองมาแยกสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวกันนะคะ กลออัว กลัว มีสระอัว นักเรียนคิดว่าเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวกันคะ เฉลย สระเสียงยาว คำต่อไป จอโอมอจม มีสระโอ แสดงว่าเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวคะ เฉลย สระเสียงสั้นนั่นเอง ยออายอยาย มีสระอา แสดงว่าเป็นสระเสียง เสียงอะไรคะ เสียงยาวนั่นเอง ต่อไป ดออินอดิน มีสระอิแสดงว่าเป็นสระเสียง เสียงสั้นนั่นเองนะคะ เก่งมาก เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ยากไหมเอ่ย ถ้ายังไม่ค่อยเข้าใจ ลองท่องตามรูปภาพที่คุณครูขึ้นไว้ให้บ่อยๆนะคะ จะได้จำขึ้นใจ และสามารถแยกคำที่เป็นสระเสียงสั้น กับสระเสียงยาวได้อย่างถูกต้อง สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย